คาดการไปล่วงหน้าแล้วผมเองก็คาดคาดด้วยแหละว่ายังไงก็ไม่ผ่านวาระสามอาจารย์ดูทรงแล้วเป็นไงฮะ
<laughs> คือ มันก็มีแนวโน้มสูง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ ผมไม่แน่ใจว่า เขาคิดยุทธศาสตร์อะไรกัน ในตอนที่ลงมติ
อืม อืม
นะครับสมมุติว่า เป็นยุทธศาสตร์ของทางพรรคที่เรียกกันว่าสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ก็กล่าวอ้างกันว่าพรรคสีน้ำเงินมีสวสีน้ำเงินก็น่าจะรู้กัน แม้กระทั่งทางพรรคที่ถูกเรียกว่าสีส้มก็ไม่ปฏิเสธว่ามันมีนัยยะ ทั้งๆที่ใครๆก็ต่าง ว่าหัวสวไม่ถูกไม่ดี หัวสวผิดนะครับต้อง ล้างต้องเลิกต้องถึงขั้นโมฆะทั้งหมดก็มีนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวไปถึงขั้นว่าการหัวสวนี่เป็นนู่นน่ะยุยงปลุกปั่นทำลายระบอบประชาธิปไตยอะไรกันแต่พอถึงเวลาจะใช้ประโยชน์นะ
อืมอืม
พรรคประชาชนเองก็ยังพูดในลักษณะ อยากให้พรรคภูมิใจไทย ไปคุยกับทางสว
อืม
หรือ
อืม
มีลักษณะของการชักชวนให้สวเห็นดีเห็นงามด้วย ซึ่ง
อืม
พูดก็พูดเถอะถ้าพูดแบบองุ่นเปรี้ยวนะ เอาแบบ
ครับ
ว่าตาขยิบเนี่ย อ๋อไม่รู้อ๋อแค่แค่คิดว่าถ้ามีใครสักคนไปคุยกับสวได้ก็ก็น่าจะดีนัยยะไม่ต่างกันกับตอนที่ทางคสช.จัดให้มีสวเข้ามา
อืม
แล้วสวชุดนั้นก็เป็นสวที่ใครๆก็รู้หมดอะ ว่าคสช.เลือกมา
ครับ
อืม
ใครๆก็ยังบอกเลยว่าที่ว่าคสช.อาจจะเป็นพลเอกประวิตรท่านเดียวก็ได้ แต่พอถึงเวลาตอนที่ทางพรรคตอนนั้นก้าวไกลอยากจะให้คุณพิธาเป็นนายก ก็กลับหาหนทางเพื่อจะทำไงที่จะคุยให้สวเลือก คือไอ้ประเภทแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเห็นว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกมันไม่ใช่เราไม่ยอมรับต้องไม่ใช้ประโยชน์จากมันเลยไม่อย่างนั้นมันก็คือเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลก็กินน้ำแกงนึกออกไหมครับ
อืม อืมอืม
อืม
แล้วสิ่งเนี้ยบางทีเวลาที่เขาบอกว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงเนี่ยเอาเข้าตามภาษิตโบราณจริงเนี่ยมันพอหาที่ใช้ได้เพราะอะไร
ครับ
เพราะเขายกตัวอย่างในแง่ว่าสมมุตินะครับว่าเป็นผู้หญิงชอบลูกชายเขาแต่เกลียดพ่อแม่เขาเป็นผู้ชายชอบลูกสาวเขาแต่ไม่ถูกกับพ่อแม่เขาอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
แต่อันนี้มันยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นในลักษณะที่ว่าท้ายที่สุดพอคุณจะใช้ประโยชน์คุณก็ใช้ประโยชน์ แล้วไม่รู้หลักใครไปวางหมากกันยังไง ถ้าวางหมากเป็นประการหนึ่งประการใดนะครับแล้วมันโผล่ออกมาเป็นว่าไปล้มร่างของพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
ผมเนี่ยตอนที่ลงมติปั๊บผมยังนึกเลยเฮ้ยทำไมถึงวางหมากแบบนี้วะ
อืม
อืม
แต่ผมยังไม่ทันคิดนะว่าจะเกิดอะไรต่อ แต่พอตอนที่เกิดอยู่ดีๆมันลงมติเอาร่างหลักเนี่ย ซึ่งปกติมันไม่เกิดร่างหลักมันมักจะเป็นร่างที่เสนอโดยรัฐบาล
อืม
ถ้ามีร่างประชาชนเข้ามาด้วยอันนั้นก็จะต้องเลือกร่างรัฐบาลเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดมีหลายๆร่างมันก็มักจะเอาร่างที่เป็นร่างรัฐบาลเป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย สภาก็มักจะลงมติแล้วก็เอาแต่ละร่าง มารวมกันแล้วก็พิจารณาไป
อืม
แต่ละร่างที่มันควรจะเป็นร่างหลัก ถ้าตามปกติเลยนะคือร่างของรัฐบาล
ฮะ
ทีนี้ในภาวะการเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ใครเป็นรัฐบาลไงเพราะว่าพรรค
ครับ
อืมอืมอืม
ประชาชนก็ยกมือเพื่อที่จะให้
แต่แต่แต่ถ้าถ้าถ้าตามบริบทอ่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าร่างหลักมันควรจะเป็นร่างภูมิใจไทยแต่อันนี้มันมันเหมือนไปหัก
พรรคภูมิใจไทยจัดตั้งได้ถูกไหม ถูกต้องถ้าตามบริบทและตามปกติ
อืม
กันตอนไปคว่ำร่างของพรรคเพื่อไทยเขาพรรคเพื่อไทยเขาก็เลยมาบวกกับทางส้มกลายเป็นร่างประชาชนกลายเป็นร่างหลักขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยกลายเป็นปัญหาไง
ใช่ นี่แหละ นี่แหละเลยเป็นประเด็น ใช่คือผมก็ไม่รู้ว่ายุทธศาสตร์เขาคิดยังไงถึงได้เรียนครับ
อืม
อืม
แต่พอถึงตอนที่เขามายกมือโหวตกันในอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็นึกเฮ้ยไอ้คนกำหนดยุทธศาสตร์ทำไมคิดอย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมประหลาดใจ ที่ทางสวพากันไปคว่ำร่างเพื่อไทย
อืม
เพราะมันควรจะปล่อยเข้าสามร่างมันจะได้มีอะไรก็แล้วแต่เสียงแตกพูดกันง่ายๆนะ
ครับ ฮะ
แล้ว
คือ
ครับ
พอเสียงแตกเสียงที่จะได้ประโยชน์
คือเขาว่ากันว่าอย่างนี้อาจารย์เขาว่ากันว่าอย่างนี้ทางสวเนี่ยเขาไม่พอใจ
ครับ
เอ่อพรรคเพื่อไทยว่าในระหว่างอภิปรายเนี่ยโจมตีสวเยอะ เขาก็เลยเหมือนสั่งสอนสั่งสอนเอาคืนอ่ะอืม
ฮะ
นี่ไง คือ คุณณัฐพลสมมุตินะว่าสั่งสอน สมมุติขว้างบูมแมลงไปนะ ตอนขว้างไปเนี่ยโดนหัวพรรคเพื่อไทย แต่โดนเฉียดเฉียด
อืม อืม
แต่พอมันวิ่งกลับมาเนี่ยมันดันโดนหัวพรรคภูมิใจไทยอย่างแรงไง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสามร่างนะครับ อดไว้นะ น้ำใสนะน้ำใสอยู่นอกนะน้ำขุ่นอยู่ในซะ แล้วก็ เวลาที่จะทำเนี่ยลองคิดให้มันลึก ปล่อยให้ผ่านเข้าไปหมด
อืม
พอเสียงแตกนะ
ครับ
เสียงของพรรคภูมิใจไทยต้องเยอะสุดเพราะว่าอย่างนี้ พรรคประชาชนยังไงก็โหวตให้แต่พรรคประชาชนอ่ะถูกไหม
อืมอืมอืม
พรรคเพื่อไทยก็โหวตให้แต่ของพรรคตัวเองอ่ะ แต่ของพรรคภูมิใจไทยในพรรคอื่นๆที่เหลือทั้งหมดจะมาโหวตให้กับพรรคภูมิใจไทย
อืม
และถ้าจะต้องเลือกร่างใดร่างหนึ่งเป็นร่างหลักในเมื่อมันมีสามร่างแน่นอนนะครับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต้องเป็นร่างหลักถูกไหม
อืม
ครับ
แต่พอใช้ยุทธศาสตร์แบบนั้นและแถมไม่พอตอนแรกเนี่ยนะลงมติชนะอยู่นะ
อืมอืม
แต่อันนี้ผมไม่กล่าวหาใครนะ ทำไมประธาน สภา การที่จะบอกว่าลงมติแล้วนับใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
นับใหม่แปลว่าเอาคะแนนที่ลงอยู่เดิมมานับใหม่
อืม
ครับ
ไม่ใช่ลงคะแนนใหม่นะ
อืม
แต่มันกลับกลายเป็นลงคะแนนใหม่อันนี้ก็บอกว่าไม่รู้
อืม
นะไม่กล่าวหาประธานรัฐสภาแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรแบบนี้ได้ยังไง
อืม
เพราะเหตุว่าคนที่ควรจะเป็นคนกำหนดคือประธานรัฐสภาว่านับคะแนนใหม่คือเอาคะแนนเดิมที่ลงมานับอ่ะเป็นว่า
อ่ะ อ่ะ
เกมในสภาเกิดเป็นแบบนี้ พอเกมในสภาเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยมีทางเลือกอยู่สองทาง
ครับ
จะเอาเบาหรือว่าหนัก อย่างที่ถามผมเมื่อสักครู่ก็คือว่าวาระสามไม่น่าผ่านอันนั้นเอาแบบเบานะ ก็คือ
ครับ
สวไม่มีใครคุมเขาได้ ก็ปล่อยเขาฟรีตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดคิดแบบที่เราคุยกันตรงนี้นั่นแปลว่าสวกับสสโดยเฉพาะยิ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคุยกันมาถูกไหม
อืม ครับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยเขาบอกเขาไม่ได้คุยกันมาไงไม่ได้คิดเป็นยุทธศาสตร์อะไรมากหรอกเขาไม่พอใจพรรคเพื่อไทยเขาก็ความของพรรคเพื่อไทยแค่นั้นน่ะ
ฮะ ครับ อืม
เขาไม่ได้คิดหรอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยของพรรคไหนจะเป็นร่างหลักเพราะสวคือสวเขาไม่เกี่ยว
อืม
ครับ
กับสสพอถึงตอนท้ายวาระสามเขาก็ลงมติแบบเนี้ย
อืมอืม
ว่าไม่เอา ก็ช่วยไม่ได้
ก็เสียงเสียงไม่ถึงหกสิบหกหกสิบเจ็ดก็จบเห
เออเสียงไม่ถึงก็ไม่ผ่านอันนี้แบบเบาๆนะ
อืม
ถ้าแบบแรงๆเลยก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยก็คิดมาคิดไป
ครับ
สมมุตินะว่าพรรคภูมิใจไทยทำทุกสิ่งทุกอย่างตาม เอ็ม โอ เอ เลยนะ
อืม
ถามว่าคนที่ยังไงยังไงก็เลือกพรรคประชาชนจะเลือกพรรคภูมิใจไทยไหม ไม่มีวัน
อ่า
อย่าว่าแต่ทำตาม เอ็ม โอ เอ เลยเอา เอ็ม โอ เอ ขึ้นหิ้งแล้วกราบทุกวันนะ และปฏิบัติตามโดยดุษฎีทุกอย่างนะ
มันคนละน้ำอยู่แล้วอ่าอืม
ครับ
คนเลือกพรรคประชาชนก็ไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยถูกไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติคนที่จะเลือกพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้ว
ฮะ
พรรคภูมิใจไทยไม่ปฏิบัติตาม เอ็ม โอ เอ แม้กระทั่งกระเบียดนิ้วเดินเลยนะ อย่าว่าแต่เอาขึ้นหิ้งกราบไหว้เลยนะเหยียบทุกวันเลยนะ คนเลือกพรรคภูมิใจ
อืม
ฮะ
ไทยก็เลือกพรรคภูมิใจไทยอยู่ดีอ่ะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาแบบหักด้ามพร้าด้วยเข่าเลยไม่มีละเวลา ทำไม่ทันแบบที่อย่าลืมนะว่า อาจารย์บวรศักดิ์ท่านรองนายกฝ่ายกฎหมายท่านก็ยังพูดเลยนะ ว่าไอ้สสรนี่ไม่รู้จะทันเปล่านะ
ครับ
อืม
และแต่ไม่พอถ้าเกิดจะไม่เข็นไอ้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
ยุบสภาเลย
อืม
ทำทุกอย่างเสร็จแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยนะให้มันดีๆแล้วอย่าลืมว่าประการแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่จะมาพูดเรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญอะไรกันเนี่ย
อืม ครับ
พรรคประชาชนพูดกันแบบ เอิกกระเริกมากทุกคนทั้งในพรรค
อืม
ทั้งนอกพรรคทั้งนักก้าวหน้าทั้งบรรดาผู้นำจิตวิญญาณทั้งหลายยุบสภาจัดให้มีเลือกตั้งใหม่ยุบสภายุบสภาค่ะยุบสภาครับยุบ
ครับ อืม อืม
อืมอืม
สภาเว้ย
ครับ
อืม
อ้าวพรรคภูมิใจไทยก็เอาประการแรกเลยดิยุบสภาจัดให้มีเลือกตั้ง
อืม
ฮะ
ใหม่เลยเพราะประการแรกแต่ยังไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเลยคุณไปขึ้นเวทีหาเสียงคุณเองถ้าคุณได้เสียงกลับมาก็ก็เอาสิ
ครับ
แล้วทุกอย่างนะง่ายเลยเหลือแค่สองใบ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่สมมุติพรรคภูมิใจไทยเลิกไปแล้วนะ
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมามีบัตรใบที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรหรอกมีแค่สองใบพอ
อืม ครับ
ที่สามที่สี่เรื่องถามเรื่องรัฐธรรมนูญไม่มีเพราะไม่ทันครับ
อืม
แล้วยังไงอ่ะ
อืม
คนเลือกพรรคประชาชนก็ไปเลือกพรรคประชาชนอยู่ดี
อาจารย์ครับ
อืม
ครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับประเด็นที่อาจารย์ว่าไว้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะเมื่อวานเนี่ยนายก อนุทินเนี่ยตอบคำถามสื่อมวลชนแบบนี้ฮะ บอกว่า
ก็ก็บอกว่าเป็นอำนาจอ่ะ
อำนาจของนายกอ่ะถ้าผมพยายามรักษา สัญญาตาม M ตาม เอ็ม โอ เอ แล้วเนี่ยถ้ามันไม่ไหวรัฐธรรมนูญมันมีทางไปไม่ได้เนี่ยก็อำนาจยุบสภาอยู่ที่ผมอ่ะอันนี้มีสิทธิ์ที่จะเกิดไหมอาจารย์
แน่นอนครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับจริงๆเนี่ยผมผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ผมพูดตั้งแต่ตอนที่ เกิดเหตุในสภาเนี่ย ว่าก็เหลือสองทางนี้สิ
ครับ
วาระสามไม่ต้องผ่าน
อืม
จับยุบสภาซะและยุบสภาเนี่ยนะครับจริงๆมีเหตุผลนั้นควรด้วยนะ หนึ่งสมมุตินะจัดการเรื่องกัมพูชากับไทยละว่าต้องเป็นอย่างนี้ไทยกัมพูชาเนี่ยเราไม่คุยละหรือเราจะอะไรว่าไปยกเลิก
ครับ ฮะ
เอ็ม โอ ยู เอ็มสี่สามสี่สี่ไปเลยปลดเปลื้องภาระประชาชนไปส่วนหนึ่งนะนะทำหน้าที่
อืม ครับ
อืม
ในฐานะของรัฐบาลละ
ฮะ
อันที่สองจะทำเรื่อง
อืม
ครับ
เศรษฐกิจอะไรเนี่ยตอนนี้ก็ทำละถูกไหมครับไอ้เรื่องของคนละครึ่งก็หมุนออกละใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม อืม
อันที่สามเนี่ยก็ทำเรื่องที่ปูพื้นฐานเอาไว้ในการที่จะแก้ปัญหาในระยะสั้น ต่อไปจะไปทำยังไง
อืม
ครับ
ก็ว่าไปถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลก็บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยพรรคภูมิใจไทยพรรคอื่นๆพรรคร่วมก็จะไปทำในส่วนของตัวเองถ้ามาประกอบร่างกันได้ก็จะช่วยกันทำถ้าไม่ได้ประกอบร่างกันไปประกอบร่างกับใครก็จะทำเรื่องนี้อยู่ดีหรือถ้าเป็นตัวเองก็ยังจะทำ
อืม อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็มา
อืม
ครับ
พูดเรื่องรัฐธรรมนูญว่าเรื่องรัฐธรรมนูญพยายามแล้วอย่างที่คุณสุปานบอกถูกไหมครับแต่มันไม่ได้จริงๆ
นะ
ถ้าจะต้องเลือกพูดหล่อๆเลยนะ
อืม
ระหว่าง เอ็ม โอ เอ กับประเทศชาติประชาชนเนี่ย เอ็ม โอ เอ เนี่ยขอโทษนะครับมันก็ต้องถูกเอาไปวางไว้ด้านข้าง ตอนนี้ประโยชน์เบื้องหน้าของประเทศชาติประชาชนไม่ใช่เรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ใช่เรื่องการเอาสสรมา
อืม
พอฟังมาฟังไปไปคิดดูแล้วเนี่ยพวกท่านกำลังจะทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
อืม อืม
จริงๆผมพยายามจะร่วมมือกับพรรคประชาชนเต็มที่ที่สุดนะแต่พอมองดู
อืม
ครับ
แล้วเนี่ยพรรคประชาชนไม่ได้มุ่งมองประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก คิดแต่เอาแต่พื้นฐานของ
อืม
อืม
ตัวเองคิดแต่เอาแต่อยากได้แบบของตัวเองแม้กระทั่งร่วมมือกันแม้กระทั่งปรับแต่งให้เข้ากันยังไม่ทำเลย มันคงไม่ไหวแล้วล่ะครับยุบสภาแต่ให้มีเลือกตั้งใหม่
อืม
อืม
ไอเนี่ย
อืม
สวิงโหวตอะ เสียงที่ตอนแรกเอ๊เลือกประชาชนดีไหมนะเลือกภูมิใจไทยดีไหมอาจจะเทมาเลือกภูมิใจไทยหมดเลยนะ
อืม ครับ
อืมคือคือจริงๆไปมาเนี่ยอาจารย์ว่าไอ้การที่ไปเอ่อดันทุรัง
อืม
อยากใช้คำนี้เลยอะก็คือว่า ไปโหวตเพื่อเอาร่างพรรคประชาชนมาเป็นร่างหลักเนี่ยที่คิดว่าตัวเองจะกำหนดไอ้ทิศทางของไอ้โมเดลสสรก็ดีกลทก็ดีได้เนี่ยนะมันกลับกลายเป็นเป็นอาวุธที่จะมาปักตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่า ด้วยความที่มันค่อนข้างจะล่อแหลมกับไอ้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีเรื่องไอ้เลือกตรงเลือกไม่ตรงอะไรเนี่ยนะฮะรวมถึงไอ้ไส้ในบางอย่างที่เขาจะสอดแทรกอยู่ในไอ้กลไกของของสสร
ครับ
ประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ในที่สุดพอไปแปรยติกันในชั้นวาระสองจนผ่านมาวาระสามเนี่ยสุดท้าย วุฒิก็ตีตกอยู่ดีอ่ะ
ใช่
แล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยเสียเวลาไปเปล่า
คือผมเรียนอย่างนี้ ผมเรียนอย่างนี้พรรคประชาชนพยายามเป็นเจ้าหลักการ
ๆอืม
แต่มันจะเป็นหลักการประเภทไม้หลักปักขี้เลนอยู่เป็นประจำแล้วก็วันหนึ่งก็จะเอาแบบนี้วันนี้จะเอาแบบนั้นวันโน้นจะเอาแบบโน้นว่ากันไปนะผมยกตัวอย่างเจ้าหลักการ
อืม
ครับ
สองท่านนะง่ายๆท่านหนึ่งเนี่ยคือเจ้าหลักการแล้วก็ไปเรื่อยๆไม่มีการใช้จังหวะ นะไม่มีการขยับปรับเปลี่ยนในรูปแบบของการเป็นเจ้าหลักการคือคุณชวนหลีกภัย เห็นไหมจะเกิดขึ้นช้างลงม้าอะไรใน
อืม
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ก็ตามนะก็อยู่กันไปคุณบัญญัติด้วยอ่ะทั้งสองท่านทั้งคุณชวนทั้งคุณบัญญัติก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นช้างลงม้าอะไรแล้วคุณบัญญัตินี่ดีมากเลยนะ คุณบัญญัติตอนนั้นสู้แพ้คุณทักษิณนะแบบพาพรรคคือโหได้คะแนน
ครับ
กราวรูดเลยท่านลาออกทันทีเลยนะ
อืมอืม
คุณอภิสิทธิ์ยังไม่ทำแบบนั้นทันทีนะ
อืม
แต่เอาล่ะเจ้าหลักการพอประมาณคือคุณอภิสิทธิ์ อ่ะ เลือกตั้งแบบนี้ถ้าเกิดมันจะ ทุจริตหรือมันจะไม่สามารถสุจริตเป็นเที่ยงธรรมได้ฉันบอยคอต
อืม
ฉันไม่อยากเข้าร่วมกับพวก ปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
จะมีใครติติงว่าตอนนั้นเคยจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารก็ช่างเถอะนะไม่เป็นไร
ครับ
ฉันลาออกเว้ย แล้วรอจังหวะจะโคนยังคงรักษาหลักการก็คือฉันจะเป็นประชาธิปัตย์ก็เป็นประชาธิปัตย์ใครมาชวนตั้งพรรคใครมาชวนอยู่พรรคอื่นฉันไม่ทำเสร็จแล้วก็กลับมาประชาธิปัตย์วันนี้เป็นหัวหน้าพรรคละ
อืม อืมแล้วก็ก็ก็ comeback กลับมาวันเนี้ยอ่ะ
อันเนี้ยถ้าพูดกันเทียบกันเลยนะแบบปอนต่อปอนนะ
อืม
ความเป็นเจ้าหลักการของคุณอภิสิทธิ์ยังย่อหย่อนกว่าคุณบัญญัติกับคุณชวนอยู่เยอะ
อืม
แต่ก็ยังถือเป็นเจ้าหลักการได้ยังคงประคับประคองหลักการของสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
อืม
ยังคงไป
อืม
ครับ
ซ้ายบ้างขวาบ้างก็ตามแต่ยังคงถือหลักการเป็นหลักว่าฉันลาออกเว้ยฉันไม่ลงเลือกตั้งฉันอะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดทำแบบพรรคประชาชนหรือเดิมพรรคก้าวไกลหรือไปตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่เนี่ย ถ้าไม่เอารัฐธรรมนูญเลยต้องไม่ลงเลือกตั้งเพราะฉันไม่ชอบกฎแบบนี้
อืม
ครับ
เหมือนเราเตะฟุตบอลน่ะคุณรัชพลสุปัน
อืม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 
ถูกป่ะเหมือนไอ้พวกที่มันบอกว่ากูไม่เตะฟุตบอลกับมึงกูจะทำรักบี้ก็ทำรักบี้ไปเลยไง
นะฮะครับ
ไอ้พวกที่เล่นรักบี้เล่นไปเล่นมาบอกกูไม่เล่นรักบี้แล้วกูจะไปเล่นอเมริกันฟุตบอลก็ทำไปเลยไง
ฮะ
แต่ไม่ใช่เตะฟุตบอลแล้วคว้าลูกวิ่ง
ครับ
บางทีอีกคนนึงคว้าลูกวิ่งแทนที่คุณจะบอกว่ากูเลิกแล้วกูไม่เล่นกลับบอกว่าเฮ้ยกูยังเล่นอยู่แต่มึงต้องออกไปเอ้าเอาอะไรวะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอพรรคประชาชนใช้หลักการแบบนี้มันท้ายที่สุดมันเลยไม่สามารถจะทำได้จริงในทางปฏิบัติ แล้วพอมันไปเกิดเกมการเมืองซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีนักนะ
อืม
แต่การเมืองทุกที่ในโลกนี้เนี่ยมันมีการวางหมากมันมีการเล่นเกมมันมี
ครับ
อ่าอ่าอ่า
การทำอะไรที่มันเป็นกลศึกอยู่แล้วน่ะ
อ่า
ครับ
คุณก็ต้องคิดเรื่องเหล่านี้ด้วย
อาจารย์ครับ
คือตอนนี้เหมือนหลงเหลี่ยมอ่ะ
ถ้าจะมอง กลับ อืม
ครับเชิญ
ฮะอาจารย์ครับถ้าจะมองถึงกรอบเวลาที่ทางโฆษกคณะกรรมาธิการนะครับที่จะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกับโฆษกของสวเขาออกมาให้ข่าวเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเปิดสมัยประชุมสภาในวันที่สิบสองธันวาคมเนี่ย นะครับก็จะมีการนำร่างนี้เข้าสู่การพิจารณาในวาระสามเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยวาระสามเนี่ยแล้วก็สังคมจับตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางเดือนธันวาคมนี้เนี่ยการเมืองไทยจะอยู่ในภาวะการเมืองร้อนแน่จ้ะเพราะว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็หมายถึงว่า
แน่นอน
ก็ยุบสภา
โอ้
ใช่แน่นอนแล้วง่ายๆอย่างนี้นะครับคือไม่รู้นะสำหรับผมนะ วันนี้สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับบ้านเมืองมีอยู่สามเรื่อง
ครับ
หนึ่งเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยหนักหนาที่สุด
อืม
ครับ
สองเนี่ยนะครับเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนคือเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
สามเนี่ยคือเรื่องของภาวะสังคมที่มันยังคิดต่างยังแตกแยกกันอยู่
อืม
ถ้าพรรคภูมิใจไทยตั้งหลักให้ได้แก้สองสามเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกไปว่าอะไรของพวกคุณพรรคประชาชนคุณพูดแต่รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ย ทหารไทยจะเสียชีวิตพี่น้องคนไทยจะลำบากยากแค้นจะมีกินไม่มีกินจะสามารถอยู่อาศัยชายแดนได้หรือไม่เราจะถูกรุกรานแค่ไหนเราจะโดนสแกมเมอร์ทำร้ายยังไงคุณก็มีแต่พูดบางส่วนอย่างคุณโรมเนี่ยก็พูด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 ไปหรือว่าทีมงานของคุณก็พูดพูดไปแต่เวลาจะเอาเข้าจริงๆถึงทางปฏิบัติคุณก็เอาแต่เรื่องรัฐธรรมนูญน่ะ คุณโยนเรื่องพวกนี้มาให้ผมหมดได้ผมทำแต่ว่าเรื่องรัฐธรรมนูญผมก็ทำไม่ไหวแล้วล่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ก็แค่นั้น
เพราะนั้นเพราะนั้นดูทิศทางแล้วก็ก็เป็นอย่างที่ ผมคาดการณ์เนี่ยผมว่าเนี่ยกลางธันวา ก็จบเหรัฐธรรมนูญก็ไอตัวไอไอไอ ตัวร่างแก้อะไรนี่ก็คงไม่ผ่านแล้วแล้วก็คงยุบสภากันไป เราก็เตรียมเตรียมเลือกตั้งหลังจากนั้นอีกเท่าไหร่ล่ะสี่สิบห้าวันก็ต้นมกรา
ใช่ แล้วผมมาบอกพรรคประชาชนนะคุณสุปันคุณรัชพลผมบอกพรรคประชาชนง่ายๆเลยนะว่า
ครับ
กลับไปที่การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎร แล้วก็บรรดาท่านอนุรักษ์นิยมท่านนิยมเจ้าทั้งหลายเขาก็ได้คุยกันไปแล้วเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจะแก้รัฐธรรมนูญสามในสี่ของรัฐสภา ถ้าเรานับจำนวนคนตอนนี้เจ็ดร้อยคนในสามในสี่คือห้าร้อยยี่สิบห้านะ
อืม อืม
ก็แปลว่าสสทั้งสภาก็ไม่ได้อะต้องมีสวร่วมด้วยคุณก็ต้องไปคุยกันให้มันหาทางออก เราไม่ต้องมากำหนดหรอกเป็นหนึ่งในสามของสวหรือว่าร้อยละยี่สิบของสของสสฝ่ายค้านอะไรเงี้ยหรือสสฝ่ายเสียงข้างน้อยอะไรก็ตาม
อืม
คุณก็เอาแบบนี้แล้วคุณก็ไปหาทางที่จะ แก้รัฐธรรมนูญที่คุณอยากแก้ในสภาแล้วก็พูดคุยกับประชาชนให้ประชาชนทั้งหลายเขาได้มีโอกาสมีส่วนร่วมเขาได้ช่วยกันยกร่างแค่นั้นน่ะ คุณอยากเล่นใหญ่ไง
ครับผม ครับครับอ้าวเวลาหมดพอดีอาจารย์เก้าโมงแล้ว
ก็ลองรอดูครับเขาอาจจะสำเร็จก็ได้นะ